ใต้ต้นสะแบงพระถังโป่งแลงดังวอนวอนใจหำฮี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไปไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิมป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัดนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้มันแห้ง โรยราสะแบงคงรู้อายเศร้า สำใด
สวัสดีคนละทีสองทีวัยรุ่นดูไบทุกท่านนะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่องคนละทีนะเดี๋ยววันนี้คนละทีจะพาไปรู้จักบอนตระกูลรักๆแล้วกันนะมีอยู่3ต้นนะตอนนี้ที่สามารถแบ่งได้นะคะนั่นก็คือแสนรักแสนรักแผงแล้วก็สุดรักนะคะโอ้ มี4แล้วกันนะมีอีกต้นหนึ่งนะรักเธอเสมอ เดี๋ยวไปชมกันเลยแล้วกันนะคะ สุดรักนะสุดรักนะเป็นบอนใบด่างนะคะ เขียวด่างเหลืองด่างขาวนะคะแล้วก็มีเม็ดสีแดงนะคะต้นนี้ชื่อว่าสุดรักนะ ใครมีสุดที่รักรักที่สุดนี่ก็ควรจะ เก็บเอาไว้นะอันนี้เป็นบอนใบด่างนะคะสุดรักสุดรักนะคะลักษณะของใบเนี่ยเขาจะเป็นบอนใบไทยนะเป็นบอนใบไทยมีเม็ดสีแดงแบบนี้นะคะต้นนี้สุดรักนะ สุดรักสุดถนอมนะ เนี่ยค่ะอันนี้ด่างแบบนี้นะคะพอโตเนี่ยตอนเล็กๆเนี่ยยังไม่มีเม็ดมานะคะพอโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีเม็ดสีแดงแบบนี้นะคะอันนี้ก็ไซส์กระถาง4 นิ้วนะคนละทีมีแบ่งนะเป็นบอนใบไทยลักษณะก้านเนี่ย สีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะตอนเขาเด็กๆนะคะเขาโตขึ้นนะก้านเขาก็จะเข้มขึ้นนะสุดรักนะให้ดู หลังใบนะคะหลังใบเป็นแบบนี้นะคะสะอาดสะอาดแบบนี้นะคะแล้วก็มองเห็นเม็ดระเรื่อนะคะด้านหลังใบนะคะต้นนี้คือ สุดรักนะ ทักทายกันเข้ามาได้นะ หลักร้อยหลักร้อยนะคะนี่ปล่อยเบานะคะสุดรักกระถาง4 นิ้วนะคะมีจำนวนอยู่นะคะเนี่ย ควรจะเก็บนะคะตระกูลรักๆทั้งหลายนะคะ นี่นะ สุดรักนะสุดรักสุดถนอมสุดรักสุดบูชานะ ต้นต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะว่ามีตระกูลรักๆอะไรบ้างนะคะแสนรักก็แล้วกันนะแสนรักเนี่ยคนละทีเคยทำคลิปไปเมื่อวันก่อนนะคะสัปดาห์ที่แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันอีกนะคะเอามาจัดอยู่ในตระกูลรักๆนะคะแสนรักของคนละทีเนี่ยมี2แบบก็คือแบบ original นะคะก็คือแบบจดทะเบียนกับแบบที่2คือแสนรักแผงนะคะที่ผ่ามาแล้วเขาแผงสวยทั้ง2แบบเลยนะควรเก็บนะ คลิปที่แล้วคนละทีขายไปต้นละ350 บาทนะคะโอ้ถูกมากๆนะมีค่าจัดส่ง60 บาทนะมาดูแสนรักกันนะคะ นี่เป็นจอมนะคะต้นนี้นะคะก็เนี่ยค่ะโตมาเขากัดสีแบบนี้นะคะแสนรักนะคะเป็น ไม้ใบยาวนะคะมีการกัดสีแบบนี้นะคะมีเส้นกระดูกเขาเนี่ย สีออก แดงเลือดหมูนะคะแดงค้ำๆนิดนึงนะคะแล้วก็มีเม็ด แบบนี้ค่ะสีชมพูนะคะชมพูหวานแหววนะคะเขามีเม็ดชมพูนะคะแล้วลักษณะใบเขาเนี่ยค่ะดูลายเส้นสีเขาสิคะลักษณะใบของแสนรักนะคะน่าเก็บสะสมอีกต้นนะแล้วคนละทีเนี่ยปล่อยราคาต่ำมากด้วยนะ <laughs> ทักมาได้นะคะตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ096นะคะ925 9236นะคะหรือ add ไลน์มาที่เบอร์นี้นะคะหรือ Facebook KL วรรค TREE นะคะตามรูปภาพที่ขึ้นให้ข้างๆนี้ได้เลยนะเนี่ยค่ะนี่คือใบใหม่เขาเป็นแบบนี้นะพอใบใหม่เขาเนี่ยเริ่มมีอายุมากขึ้นนะเขาก็จะเริ่ม ปรับเปลี่ยนสีนะคะแก่ตัวมานะคะก็จะปรับเปลี่ยนสีแบบนี้นะคะเข้มขึ้นนะคะเหมือนความรักที่สุกงอมนะมันทำให้ กอของแสนรักเนี่ยค่ะ เขามีสีที่หลากหลายนะเนี่ยให้ดูนะคะคือใบแต่ละใบเนี่ย เขาจะไล่ระดับกันไปตามความอ่อนแก่ของใบนะคะทำให้แสนรักเนี่ยมีใบที่เขาเรียกว่า ไล่สีกันไปนะคะพอใบใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีสีฉูดฉาดแบบนี้นะเหมือนความรักแรกแย้มนะเนี่ยแบบนี้ก็คือแบบมีป้ายแดงด้วยนะคะแล้วอันนี้ก็คือป้ายเขียวนะคะอยู่ดีๆก็แต้มมาแบบนี้นะคะ ต้นนี้คือแสนรักหน้า original นะคะหน้าที่เขาจดทะเบียนนะ โดยอาจารย์มงคลสิริวัฒน์นะผู้ที่ผสม บอนสี ต้น รักเอยอะค่ะคนเดียวกันนะคะแล้วก็หางหงนะคะแล้วก็อีกต้นหนึ่งที่อาจารย์มงคลได้ทำชื่อเสียงเอาไว้เนี่ยก็คือบอนสีอสงไขยนั่นเองนะคะเป็นคนเดียวกันนะคะอาจารย์มงคลเนี่ยได้ผ่าแผงเจ้าพญานาหมื่นนะคะมาเป็นบอนสีอสงไขยนะคะแล้วก็ฮอตฮิตติดอันดับมากในช่วงหนึ่งนะคะซึ่งเป็นบอนอมตะที่ยังคงสวยตลอดกาลนะคะบอนป้ายนะคะอสงไขยเป็นคนคนเดียวกันนะคะที่ผสมบอนสีแสนรักต้นนี้นะคะน่าเก็บจริงๆนะคะน่าเก็บแล้วแบบปล่อยเบานะคะหลักร้อยนะ350เองนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะคือแสนรักแผงนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ใบใหม่เข้ามาเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะเขาก็ยังคงมีเม็ดสีชมพูแบบนี้นะคะผ่าแผงมาจากต้นแสนรักเมื่อกี้นะคะแล้วใบเนี่ยแทนที่เขาจะ ออกสีแบบนี้ใช่ไหมคะใบเขาเนี่ยจะ เล็กลงนะคะแต่ว่ามีความป้อมนะคะมีขนาดใบกว้างแล้วก็กัดสีแบบนี้ค่ะแต่ว่าเส้นกับกระดูกเขาเนี่ยค่ะออกสีชมพูนะคะ แล้วใบเขาเนี่ยจะมีป้ายเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็มีสีขาวแบบนี้นะคะนี่คือแสนรักแผงนะคะสวยมากนะคะเนี่ย อันนี้เป็นไม้จอมนะคะเขาก็จะโทรมๆนิดนึงนะคะถ้าเกิดไม่ใช่ไม้จอมเนี่ยเดี๋ยวคนละทีหาภาพให้ดีกว่านะรอบที่แล้วหาไม่เจอรอบนี้น่าจะหาเจอนะคะภาพอยู่ด้านข้างนะ สวยนะแสนรักแผงนะควรเก็บทั้งสองต้นนะคะคนก็เข้ามาสั่งซื้อคนละทีไปขายไปหลายต้นแล้วนะคะก็ มีจำนวนอยู่นะคะนี่คือไซส์ที่จำหน่ายนะคะไซส์4นิ้วนะคะอันนี้ยังไม่แยกนะเดี๋ยวจะแยกออกใส่กระถาง3กระถาง4นะ เนี่ยค่ะ เนี่ยสวยแบบนี้เลยนะคะต้นเล็กนะ แสนรักนะคะ นี่ขนาดเล็กๆนะคะเดี๋ยวโตไปเนี่ยก็ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะนี่ อันนี้มีกี่ต้น1 2 3 4ต้นนะคะในนี้นะก็ ยังไม่ได้แยกออกมาเป็นต้นๆเขายังเบียดเสียดอัดกันอยู่นะกระถาง4นะไซส์ baby นะคะทักกันเข้ามาได้นะแสนรักนะ ส่วนแสนรักแผงก็จะแบบนี้ค่ะเขาเริ่ม มีป้ายแบบนี้นะคะเนี่ยอยู่ดีๆก็มีป้ายคล้ายๆอสงไขยเลยนะแสนรักแผงนะมีบางใบที่ป้ายนะแล้วพอใบใหม่เขาขึ้นมาแล้วเขาโตเนี่ยเขาจะออกสีขาวๆนะคะแล้วก็กัดสี แสนรักแผง ส่วนต้นสุดท้ายนะของตระกูลรักๆนะที่คนละทีจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือรักเธอเสมอนะคะบอนสีที่มีชื่อว่ารักเธอเสมอนะเป็นบอนป้ายนะคะเป็นบอนใบป้ายสีแดงนะคะมีความสวยงามนะคะใบป้ายก็คือใบด่างนั่นแหละแต่เขาด่างแบบป้ายนะเดี๋ยวไปดูกันว่ารักเธอเสมอลักษณะหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
คนใครสัญญาใจไว้กับอาย กับอายสั่งมาไล่ดอกลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอายปล่อยอายให้ยืนซื่ออยู่ผู้เดียว ทางเที่ยวแต่ก่อนเป็นขี้หินแห้งฮอดยามแลงอ้ายพาย่างเบิ่งสะแบงดอกพัวเหน็บหูน้องสุดถนอม
นี่นะคะรักเธอเสมอนะคะเป็นบอนใบป้ายนะคะคนละTree มีแบ่งตอนนี้อยู่2ต้นนะคะต้นนี้เขายังไม่ป้าย ยังเล็กๆอยู่นะคะยังไม่ป้ายยังเป็นใบเบี้ยอยู่รอดูก่อนละกันนะคะยังไม่ปล่อยนะคะเอาไว้นะคะ มีอยู่2ต้นนะคะต้นนี้คือรักเธอเสมอนะคะแบบป้ายนะคะเนี่ยกระถาง4นิ้วนะคะ มีแบ่งอยู่2ต้นนะคะน่าเก็บมากนะคะรักเธอเสมอโตมาเนี่ยสวยนะคะเดี๋ยวคนละTree เนี่ยเอารูปตอนโตหาให้ดูก็แล้วกันนะคะลักษณะเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นบอนใบยาวเนี่ยค่ะเห็นไหมใบยาวนะคะเป็นบอนใบยาวมีป้ายนะคะพื้นเขียวและเลื่อแบบนี้นะคะแล้วก็มีป้ายแดงแบบนี้นะคะรักเธอเสมอนะคะ ใครมีแฟนก็ซื้อให้แฟนละกันนะใครยังไม่มีก็ซื้อไว้ก่อนนะคะเผื่อมีนะรอไว้ก่อนใครอยู่คนเดียวก็รักเธอเสมอก็ส่องกระจกนะ <laughs> ส่องกระจกดูแล้วกันรักเธอรักตัวเองแล้วกันนะรักตัวเองให้เป็นก่อนนะ ถึงจะมอบความรักให้คนอื่นได้เอ๊ะนะปรัชญา ต้นนี้คือรักเธอเสมอนี่คือหลังใบเขานะคะก็จะมองเห็นความป้ายของเขาอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนก้านเขาเนี่ยจะมีเสี้ยนนะคะเนี่ยค่ะก้านมีเสี้ยนนะคะขนาดต้นเล็กเนี่ยยังมองเห็นเลยนะคะว่าเป็นเสี้ยนนะคะ ก้านสีสายบัวนะคะแบบนี้เขาเรียกว่าก้านสีสายบัวนะ เป็นบอนใบป้ายนะคะรักเธอเสมอต้นนี้นะ ต้นโตก็ เดี๋ยวหามาไว้ให้ดูแล้วกันนะนี่นะต้นโตนะ เนี่ยทักกันเข้ามาได้รักเธอเสมอมีแบ่งแค่นี้นะตอนนี้ที่หาเจอนะคะมีอยู่2ต้น นะถ้าหาเจออีกก็ เจออีกนะคะแต่ตอนนี้หาเจอแค่นี้นะ <laughs> จุใจกันไหมคะสำหรับบอนสีประเภทรักๆนะคะ4แบบ4สไตล์นะชอบกดไลค์ใช่กด love ก็แล้วกันนะคะคนละTree ฝากช่องของคนละTree ไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะตัดต้นตะไคร้นะกดติดตาม <laughs> เพื่อได้มาพบกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะคะชอบต้นไหนก็ทักมาตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะหรือไลน์นะ 0969259236 นะคะเดี๋ยวไปฟังเพลงกันต่อแล้วกันนะคะอันนี้คลิปสั้นๆพอไปแล้วค่ะบ๊ายบายจะไปขึ้นเขาพระศิวะเอาคลิปมาฝากแล้วกันนะ ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ่หอมแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบักอายสีแดงเข้มย้อนฮักจริง เจ้ามาทิ้ง มาลืมได้ยังไง เป็นตาหน่ายคักแท้นอคนเฮาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเทื่อนี้เกือบแม่นตาย ทิ้งตัวน้อง นั่งเหม่อนั่งมองจักสิฮ้องใส่ไผ สุดท้ายคือต้องทำใจ อวยพรชัยให้เจ้าสุขา ต่อจากนี้ไปบ่เชื่อผู้ใดย้านมีน้ำตา สิอยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน